สวัสดีค่ะจังหวัดศรีสะเกษ แวะมาตลาดนัด ผ้าไหม อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ มีทุกวันที่เก้า สิบเก้าและยี่สิบเก้าของทุกเดือนนะคะ ที่วงกลม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ผ้าไหมลายสวยๆมาจาก หลายที่นะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมอำเภอไพรบึงผ้าไหมอำเภอขุขันธ์ ผ้าไหม หลายอำเภอมาจำหน่ายที่ตลาดนัด อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ มี ผ้าลูกแก้วไว้ตัด เสื้อ มีผ้าไหม ตัด ผ้าซิ่นหรือว่าผ้าถุง ปีนี้แม่วานบอกว่าราคาขึ้น ห้าสิบร้อยหนึ่งเนาะแม่เนาะปีนี้จ้า ผืนละห้าสิบผืนละร้อยเพราะว่า ไหมมีราคาสูงขึ้นทุกปีนะคะ และ ทอยากขึ้นเพราะว่าไหม เลี้ยงยากขึ้น เนื่องจาก สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะ บางช่วงก็ หนาวจัดบางช่วงก็ร้อนจัด บางช่วงก็ค่อนข้างแรงมากนะคะ ทำให้ต้นหม่อนไหม บางปี ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนสมัยก่อน ทำให้ผ้าไหม มีราคา จำหน่าย ที่สูงขึ้นเพราะว่าวัตถุดิบและไหม ก็มีราคาค่อนข้างสูง ในสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะคะ แม่วานคิดว่าตลาดผ้าไหมปี หกแปดนี้ยังสดใสไหมคะแม่ยังขายดีเหมือนแต่ก่อนไหม อ๋อขายดีอยู่ขนาดราคาขึ้นนะคะ ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมไหมแม่ อ๋อลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะคะ ถึงผ้าไหมจะขึ้นห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยบาท ตลาดผ้าไหม เขต จังหวัดศรีสะเกษก็ถือว่าเป็นตลาดนัดผ้าไหม ที่ มีความสดใส และ มีลูกค้ามาอุดหนุน มาซื้อไปตัดเสื้อ ตัด ผ้าซิ่นนะคะหลายๆร้าน ทำให้เศรษฐกิจที่เขต อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่อนข้างคึกคักนะคะ ขอบคุณค่ะ